ห้องบอสเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเป็น Oracle 5 ตัวนะครับ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนมีนาคมนั่นเอง ซึ่งรอบนี้ก็รีมาเรียบร้อยนะ ผมลงไปแค่ 3 ชั้นนะ เพราะว่า อันนี้ยังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะ แต่ก็จัดไปแล้วฮะ9 ดาวนะฮะเดี๋ยววันนี้ มาดูชั้น 1 กันนะครับ สำหรับชั้น 1 เนี่ย อันนี้ง่ายนะ เพราะว่า บอสอแสงแล้วก็ ลูกน้องเป็น Oracle 4 ตัวเหมือนเดิม ส่วนเงื่อนไขการทำ3ดาวก็คือเหมือนเดิมกับ 2 เดือนที่แล้วเลย ก็คือมี ห้ามรี skill นะครับ แต่ว่ายังรี skill ฝั่งตัวเองได้นะ แล้วก็ไม่สามารถใช้ passive ได้ เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขที่2เนี่ยเราไม่สามารถใช้ทั้งแวมไฟทั้งคาวเกิลแสงได้เลยในชั้นนี้นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการเล่นเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นทีมนี้นะครับสำหรับตัวแรกเป็นไทรอนเหมือนเดิมตัวที่2คือสเปกตรานะครับตัวที่3เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกไปนะครับเพราะว่า ใช้ไม่ได้นะครับตัวที่3เป็นพาราดินแสงนะครับ ตัวที่4เป็นโฮมุนคูลัสมืดนั่นเอง หรือจริงๆไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ ใช้เป็นไอ้พวก ตัวลดเกรดอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ว่านี้ผมใช้ โฮมุนคูลัสมืดก็ได้เหมือนกันนะ เพื่อที่จะ เอามาช่วยแบบว่าช่วย buff speed ให้ฝั่งเรา แล้วก็ เอามาช่วย รี skill ฝั่งเรานะ แต่ว่าไม่สามารถรี skill ฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็ใช้ประมาณนี้นะฮะ หรือจะใช้เป็นคิงลมก็ได้นะ คิงลมช่วยลดเกรดได้ หรือใช้พวก โพไซดอนน้ำเอ็มไบสันลม หรือตัวลดเกรดอื่นๆ มีอะไรอีกอะมี พวกการลมก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอะไรก็ได้ที่มันลดเกรดโหดๆนะ สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เป็นทีมนี้เลยนะ ส่วนร่มน้ำก็ผมเอามาให้มันเกาะแตกเร็วๆเฉยๆนะครับ เพราะ ถ้าไม่มีร่มน้ำก็ใส่ werewolf น้ำลงไปแทนนะครับ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะ ผมใช้ทีมนี้นะ มันจะได้เกาะแตกทุกตัวได้เร็วๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในชั้นกันนะชั้นนี้เล่นสบายๆฮะชั้นนี้เป็นชั้นแบบ ง่ายเลยแหละ นะถ้าเราเข้าใจหลักการเล่นอ่ะมันจะง่ายนะ นี้มาถึงก็ใส่เกาะแตกหมูใส่ slow หมูเข้าไปเหมือนเดิมนะ อันนี้ step เดิมเลยนะฮะ แล้วก็เอาไทรอนปั่นลดเกรดพารินแสงโพวกแค่นี้มันก็ไม่ได้เล่นแล้วนะก็ อันนี้คือ step เดิมทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เอาโฮมุนคูลัสมืดนะครับ ช่วยรี skill ให้กับเพื่อนๆของเรานะ แต่ว่าอย่างที่บอกฮะว่ามันไม่ได้รี skill ฝั่งตรงข้ามนะครับสำหรับชั้นนี้นะก็ประโยชน์ในเรื่องการรี skill ฝั่งตรงข้ามก็จะใช้ไม่ได้นะฮะ อันนี้แช่ไปก่อนนะ ยังไม่ต้อง provoke นะ ใส่ skill 3เข้าไปฮะ เคาะเข้าไปอีกทีนึงนะเคาะเข้าไปเรื่อยๆฮะ อย่างที่บอกฮะร่มน้ำผมใช้เพื่อความเร็วในการจบเฉยๆฮะ ไม่มีก็ใส่ werewolf น้ำเข้าไปเลยฮะเจ้าเก่านะ ใช้ได้หลายชั้นนะวูฟน้ำนะฮะ ตอนนั้นเล่นสบายๆเลยฮะตีไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมันก็ตายเองฮะเพียงแค่ control ในช่วงแรกให้อยู่ก็พอฮะ อย่างนี้ยังไม่ต้องใช้นะ โหปึ๊บ แล้วก็ Homunculus Unbalance Field ให้ skill เรากลับมานะฮะ นี่ฮะก็จะสามารถจบชั้นได้อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็เอากริฟฟอนไฟก็ step เดิมของพี่แกเลยนะก็ ค่อยๆไล่จิกไปทีละตัวเหมือนเดิมนะฮะเป็นตัว damage หลักนะฮะ ลองแช่สิติดไหมแช่ข้ามธาตุติด2ตัวนะฮะ จิกตัวนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะพอผ่านช่วงแรกไปนะก็ไม่มีอะไรมากนะเล่นไปชิวๆฮะ แช่มันนะไม่ต้องให้มันเล่นนะถึงได้เล่นก็มีโพวกนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมอนไม่หลุดมาหาเราแน่นอนนะฮะ ปั่นนะ เหลือตัวเดียวแล้วนะสบายๆอะ มาที่ห้องที่2นะ สำหรับห้องที่2ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะมี บูมไฟ2ตัวนะครับแล้วก็กงจักรกลม2ตัวนะก็เล่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะ ใส่สโลว์แล้วก็ไทรอนปั่นรถเกตให้มันไม่ได้เล่น แล้วก็พาราดินแสงนะโปรโวกมาทั้งหมดปุ๊บแค่นี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะแล้วก็ unbalance field ให้เราใส่ skill ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ยังไม่ต้อง provoke ก็ได้นะ ที่เหลือก็ เล่นไปตาม step เดิมอะเล่นชิวๆเลยฮะ ตีไปเดี๋ยวมันก็ตายนะ ปั่นนะ เนี่ยอย่างที่บอกนะพอเรามีร่มใช่ไหมมันจะเกาะแตกได้เร็วกว่านะ พอบูฟกว่ามันจะเกาะแตกทีละตัว นะแต่เปอร์เซ็นต์โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะติดเกาะแตกของทั้งสองตัวเนี่ยพอๆกันนะแต่ว่า ร่มอ่ะมันเกาะแตกหมู่นะมันมีโอกาสติดเยอะกว่านะผมก็เลยเอามาใช้ให้มันเร็วๆนะฮะ อย่างที่บอกว่าไม่มีก็ใช้ werewolf น้ำนั่นแหละฮะ แล้วทั้งสองตัวเนี่ยเกาะแตก3 turn เท่ากันนะเพราะฉะนั้นใช้ตัวไหนก็ได้ฮะเอาตามที่เรามีฮะ แล้วก็ทั้งสองตัวก็ยังฮิวได้เหมือนกันด้วยนะฮะ Unbalance Field ฮะ เนี่ยนี่มอนยังไม่หลุดมาเลยนะเรายังไม่ต้อง provoke ซ้ำก็ได้นะเนี่ยอันนี้แบบ เล่นแบบสบายๆเลยฮะ นี้ provoke มันหมดละเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ละเราต้อง provoke ละ turn หน้า ใส่นี่ไปก่อนนะ provoke มาก ก่อนนะ stun ได้สวย stun ยับเลยนะอันนี้ อันนี้ไม่ต้องใช้ละเราดอง skill ไว้นะเอาไม่ขี้เฉย เดี๋ยวเราห้องบอสนะครับห้องบอสเนี่ยคืออย่างที่บอกนะเป็น Oracle 5ตัวนะครับ มี Oracle แสงเป็นบอสแล้วก็ลูกน้อง Oracle ลม2ตัว Oracle น้ำ2ตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่า Oracle ลมเป็น damage แล้วก็ Oracle แสงเนี่ยห้ามให้มันได้ turn โดยไม่มี provoke เด็ดขาดนะครับเพราะว่าไอ้ skill start and end เนี่ยถ้ามันได้ใช้เนี่ยเรากดยอมแพ้ได้เลยนะเราก็เพราะว่ามันจะล้างทุกอย่างล้าง debuff แดงทุกอย่างแล้วก็ใส่อมตะไม่พอใส่ปีกให้อีกนะฮะ ถ้า provoke ติดอย่างเงี้ยก็คือปลอดภัยนะอย่างที่บอกนะถ้าเราทำทุกอย่างติดหมดเนี่ยมันจะง่ายนะฮะ เราก็จิกได้เลยฮะเริ่มจิกเอานะไซโคนปั่นนะอันนี้ไม่ต้อง provoke นะที่เหลือตาม step เดิมเลยฮะ ตีไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ตายนะ แช่เข้าไปนะ อันนี้ไม่ต้อง provoke นะเพราะว่ายังติดอยู่2 turn นะ เนี่ยถ้าทุกอย่าง เข้าตามคือ debuff ทุกอย่างอ่ะมันติดหมดอ่ะ มันจะง่ายนะก็คือเราสามารถเล่นได้แบบชิวๆเลยนะชั้นนี้Unbalance Field นะ แล้วก็ไซโคนปั่นลดเกรดเข้าไปนะ เนี่ย อแสงยังไม่ได้ turn สัก turn เลยเนี่ยตายแล้วเนี่ย <laughs> ก็อย่างที่บอกว่านี้ผมทำ rune มาดีนะมันก็เลยแบบว่าแซง speed ได้ถ้าเกิดว่าใคร speed ไม่เท่าผมเนี่ยก็ มันอาจจะได้ turn บ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยชั้นนี้คือชั้นที่ง่ายฮะแนะนำให้เก็บ3ดาวเลยนะครับโดยการใช้ debuff slow กับ provoke ในการช่วยนะครับสำหรับชั้นนี้นะแล้วก็หักดาบด้วยมันจะได้ตีเบานะเพราะฉะนั้นกริฟฟอนไฟแน่นอนว่าเป็น MVP ของแทบทุกชั้นรวมถึงชั้นนี้ด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันที่ชั้น2นะสำหรับชั้น2เนี่ยเปิดให้ดูก่อน หัวมืดนะครับแล้วก็ สำหรับชั้นนี้เนี่ยใครไม่มีโพลาลมชั้นนี้คือ Hard Mode นะครับแต่ถ้าใครมีโพลาลมเนี่ยชั้นนี้คือ Easy Mode นะครับเดี๋ยวไว้มาดูกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ